ทั้งนี้ทาง GDI ก็จะให้ผลตอบแทนกับสมาชิกทุกท่านที่สามารถแนะนำให้มีคนเข้ามาสมัครใช้บริการเว็บไซต์ .ws กับทาง GDI ได้ โดยผมจะขอพูดถึงแผนการจ่ายผลตอบแทนของบริษัท GDI คร่าวๆให้เพื่อนๆเข้าใจกันง่ายๆนะครับว่ารายได้ของเราเนี่ยมายังไง และมันจะเติบโตได้อย่างไร เริ่มต้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนใช่ไหมครับในการสมัครสมาชิกกับ GDI นั้นฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่เราจ่ายให้กับ GDI นะครับก็คือค่าโดเมน ซึ่งโดเมนเว็บไซต์ที่เราได้มานี่แหละครับมันคือสินค้าที่เราต้องมีการใช้บริการและต่ออายุทุกๆเดือน เมื่อเพื่อนๆสมัครและจดโดเมนของตัวเองเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็จะได้หน้าตา Account ของเพื่อนๆประมาณนี้นะครับซึ่งสามารถล็อกอินเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ .ws/member ที่นี่นะครับจะเป็นระบบสมาชิกของ GDI ที่เราจะเอาไปใช้สำหรับดูข้อมูลส่วนตัวทำรายการต่างๆ บริหารจัดการโดเมนของเรา แล้วก็สามารถดูรายได้ที่เกิดขึ้นจากในนั้นได้ และเพื่อนๆนะครับจะได้รายได้จากการขยายเครือข่ายให้กับบริษัท GDI ในการสร้างธุรกิจกับ GDI นั้น คุณไม่จำเป็นจะต้องไปปิดยอดปิดตำแหน่งอะไรเลยนะครับ แค่คุณชำระค่าโดเมนกับทาง GDI ปุ๊บ คุณก็สามารถมีสิทธิ์ในการรับรายได้ทุกช่องทางจาก GDI ทันทีครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่โดเมนละ 10 เหรียญ และในการเป็นนักธุรกิจ GDI นั้น หากเพื่อนๆต้องการสร้างรายได้กับ GDI เพื่อนๆต้องจดโดเมน .ws เท่านั้นนะครับ หรือมีโดเมน .ws อยู่ใน Account ของเพื่อนๆ กล่าวคือหากวันนี้ครับเราเข้ามาแต่ดันไปจด .com .net หรือว่า .org ไม่ได้จด .ws เราก็จะไม่มีสิทธิ์ในการรับรายได้จาก GDI นะครับ อันนี้ต้องเป็นสำหรับ .ws เท่านั้น ทีนี้ในช่วงแรกนะครับ เพื่อนๆจะยังไม่เสียอะไรนะครับ เพราะทาง GDI จะมีระบบการทดลองฟรีจำนวน 7 วัน เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อเพื่อนๆเข้ามาจะยังไม่เสียค่าโดเมนถูกไหมครับ เราจะมีสถานะเป็น free trial ต้องเมื่อครบ 7 วันนู่นแหละครับ เราถึงจะชำระค่าโดเมนกับทาง GDI แล้วเราเนี่ยก็จะมีสถานะเป็น Active นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้เพื่อนๆใช้เวลาช่วง 7 วันแรกให้คุ้มค่าที่สุดในการเรียนรู้ระบบทุกอย่างอย่างตั้งใจ โดยในการจ่ายผลตอบแทนของ GDI นั้น เขาจะทำการคำนวณยอดรายได้ของเราในสิ้นเดือน และทำการจ่ายออกไม่เกินวันที่ 15 ของเดือนถัดไป เช่นเดือนนี้นะครับเขารวมรายได้ตอนวันสุดท้ายของเดือนให้เราเรียบร้อยแล้ว เราจะได้รับเงินจริง ๆ ประมาณจะอยู่ที่ในช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 15 ของเดือนถัดไปนะครับ โดยเพื่อนๆ สามารถเลือกรับรายได้กับทาง GDI ทั้งหมด 3 ช่องทางด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือแบบเช็คส่งตรงถึงบ้าน 2 ครับ รับรายได้ทาง PayPal และ 3 ก็คือการโอนเข้าธนาคารโดยตรงสำหรับรายได้ช่องทางแรกของ GDI นะครับก็คือ Five Level Unilevel หรือค่าแนะนำ5 ชั้น คนที่เราแนะนำเข้ามาเราเรียกว่า Level 1 คนที่ Level 1 แนะนำเข้ามาเราจะเรียกว่า Level 2 คนที่ Level 2 แนะนำเข้ามาเราจะเรียกว่า Level 3 คนที่ Level 3 แนะนำเข้ามาเราจะเรียกว่า Level 4 คนที่ Level 4 แนะนำเข้ามาเราจะเรียกว่า Level 5 โดยเราจะได้ค่าแนะนำชั้นละ 10%ลึกลงไป 5 ชั้น โดยผมจะขอคำนวณ rate ค่าเงินดอลลาร์ที่ 1 เหรียญต่อ 35 บาทนะครับ สมมติวันนี้ทุกคนมีการชำระค่าโดเมน 10 เหรียญเหมือนกันหมด เราจะได้รับค่าแนะนำจากเลเวล 1 10%เป็นเงิน 35 บาท เลเวล 2 10%เป็นเงิน 35 บาท เลเวล 3 10%เป็นเงิน 35 บาท เลเวล 4 10%เป็นเงิน 35 บาท และเลเวล 5 10%เป็นเงิน 35 บาท อาจจะดูว่าน้อยนะครับ แต่ผมอยากให้ดูตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเราเปิดธุรกิจกับผู้สนใจสัก 3 คน และสอนให้แต่ละคนแนะนำผู้สนใจมาทำธุรกิจได้ 3 คนเหมือนกับเรา แต่ละคนนะครับชำระค่าโดเมน 10 เหรียญเท่าๆกัน เรามาลองดูพลังทวีคูณกันครับ เลเวล 1 3 คน 105 บาท แล้วเลเวล 1 แนะนำได้อีกคนละ 3 คน เราจะได้อีก 315 บาท และทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จะทำให้มีเลเวล 3 27 คนเป็น 945 บาท เลเวล 4 81 คนเป็น 2,835 บาท เลเวล 5 243 คนเป็น 8,505 บาท ในท้ายที่สุดครับ เราจะมีรายได้จากค่าแนะนำถึงเดือนละ 12,705 บาท แล้วถ้าเกิดเราแนะนำผู้สนใจ 5 คนล่ะ และให้ทุกคนแนะนำผู้สนใจ 5 คนเหมือนกัน ลึกลงไป 5 ชั้น เราจะมีรายได้จากค่าแนะนำมากถึง 136,675 บาท ต่อเดือนครับ แค่เราแนะนำคนเพิ่มจาก 3 คนเป็น 5 คน รายได้ของเราก็เพิ่มขึ้นเป็น 10 เท่าเลยทีเดียว ยิ่งแนะนำและสอนมาก รายได้ของเราก็จะยิ่งเพิ่มเป็นทวีคูณ และในเดือนต่อๆไปนะครับ หากเรามีการต่ออายุชำระค่าโดเมนซ้ำมากเท่าไหร่ ทางบริษัทก็จะนำยอดเหล่านั้นแหละครับมาคำนวณรายได้ให้กับเราทุกๆเดือนตลอดไป และทาง GDI เองนะครับจะมีการทำธุรกิจ 2 รูปแบบด้วยกันนั่นก็คือ แบบแรกครับก็คือแบบแพ็กเกจ Basic กับแบบแพ็กเกจพรีเมียมในส่วนของพรีเมียมนั้นจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาอีก 40 เหรียญ เมื่อรวมกับค่าโดเมน 10 เหรียญก็จะกลายเป็น 50 เหรียญ และรายได้ของเราก็จะได้เพิ่มขึ้นมาด้วย เพื่อนๆจำค่าแนะนำ5ชั้นตรงนั้นได้ไหมครับ ตรงนั้นนะครับเราจะได้เพิ่มขึ้นมาด้วย ซึ่งเราจะเรียกว่า Premium Commission ครับ สมมุติวันนี้นะครับทุกคนมีการชำระค่าโดเมนแล้วก็เป็นพรีเมียม 50 เหรียญ เราจะได้ค่าแนะนำจากเลเวล 1 35%เป็นเงิน 525 บาท เลเวล 2 10%เป็นเงิน 175 บาท แล้วก็ได้ 10%ไปจนถึงเลเวล 5 เป็นเงินชั้นละ 175 บาทเหมือนกัน เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เรามาลองดูพลังทวีคูณกัน เลเวล 1 3 คน 1,575 บาท แล้วเลเวล 1 แนะนำได้อีกคนละ 3 คน เราจะได้อีก 1,575 บาท แล้วเหมือนเดิมครับทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เราจะมีเลเวล 3 27 คนเป็น 4,725 บาท เลเวล 4 81 คนเป็น 14,175 บาท เลเวล 5 243 คน 42,525 บาท ในท้ายที่สุดเราจะมีรายได้จากค่าแนะนำถึงเดือนละ 64,575 บาท นี่คือความแตกต่างระหว่าง Basic และพรีเมียมครับ ทั้งที่เราทำเท่าเดิม มีเครือข่ายเท่าเดิม แต่รายได้ของเราทวีคูณขึ้นถึง 5 เท่าเลยทีเดียว แล้วถ้ามันเป็นตัวเลข 5 ล่ะ เราจะมีรายได้สูงถึง 685,125 บาทต่อเดือนเลยนะครับ ธุรกิจนี้แนะนำได้ไม่จำกัดจำนวนครับ ไม่ว่าจะเป็น 5 คน 10 คน หรือว่า 100 คน ไม่จำกัดในหน้ากว้าง เรียกง่ายๆว่าเป็นการสร้างรายได้แบบไม่มีขีดจำกัดตั้งแต่เริ่มแรกเลย แต่แค่นี้มันยังไม่พอครับ ทาง GDI เองก็ยังมีการจ่ายผลตอบแทนให้กับเราอีก เพื่อความฟินแบบสุดๆ ในการรับรายได้ นั่นก็คือการปลดล็อกตั้งแต่ชั้นที่ 6 ลงไปแบบไม่จำกัดจำนวนชั้น เพื่อนๆลองนึกถึงการรับรายได้แบบไม่จำกัดจำนวนชั้นดูครับ ว่ามันจะมากมายแค่ไหน ก็ลองทวีคูณกันดูนะครับ โดยการปลดล็อกรายได้แบบไม่จำกัดจำนวนชั้นนั้น เราจะเรียกว่า Infinity Override Bonus หรือการได้รับตำแหน่ง Master Affiliate GDI นั่นเองครับ เงื่อนไขในการรับรายได้จาก Infinity Override Bonus นั้นมีเงื่อนไขดังนี้ครับ เพื่อนๆนะครับจะต้องมีทีมงานที่แนะนำเองโดยตรงทั้งสิ้นอย่างน้อย 10 ท่านที่ Active และข้อ 2 ครับ เพื่อนๆจะต้องมี 10 ท่านติดตัวคุณนะครับที่สามารถทำเงื่อนไขข้อแรกได้เหมือนกับคุณเป็น 10 แตก 10 และข้อที่ 3 ครับ เพื่อนๆจะต้องมีทีมงานทั้งหมดรวมทั้งองค์กรนะครับ 5 ชั้นเป็นจำนวนทั้งสิ้นอย่างน้อย 5,000 คน แล้วคุณนะครับก็จะสามารถปลดล็อกรายได้แบบไม่จำกัดจำนวนชั้นได้จาก Infinity Override Bonus ครับ นี่คือธุรกิจที่คุณสามารถสร้างรายได้เท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำกัด เพียงแค่คุณชำระโดเมนส่วนตัวของคุณ แล้วก็ใช้เว็บไซต์ส่วนตัวของคุณทุกๆเดือนเท่านั้น นี่คือแผนการจ่ายผลตอบแทนที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง และมันก็สามารถให้อิสรภาพกับคุณได้อย่างแท้จริงครับ